น้องเป่าเปาคลิปเต้นน่ารัก ลูกสาว บี้-กุ๊บกิ๊บโตเป็นสาวแล้ว ทำเอาแฟนๆ ใจละลายกันเป็นแถวอีกครั้งค่ะ เมื่อกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์คุณแม่สุดแซ่บของน้องเป่าเปา ลูกสาวสุดที่รักวัย เก้า ขวบ ได้โพสต์คลิปของลูกสาวโชว์สเต็ปแดนซ์ในเพลง กลิ่นฝน ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นสุดอบอุ่นแต่ขี้เล่นว่า Dance version by Paopao กลิ่นฝนเวอร์ชั่นสดใสโดยพี่เปา สาวบางพลี เก้า ขวบ เทรนด์ใหม่ในหน้าฝนนี้เต้นตามพี่เปากัน กลิ่นฝน ซึ่งในคลิปดังกล่าวเนี่ยน้องเป่าเปามาในลุคสดใสเต้นอย่างมั่นใจและมีจังหวะจะโยกจะหมุนท่าทางก็ไม่ธรรมดาเลยล่ะค่ะ สมแล้วกับการเป็นเด็กฝึกงาน Next Idol Academy ทำให้คลิปเนี้ยเรียกรอยยิ้มจากแฟนๆ ได้อย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนอกจากความน่ารักและความสามารถด้านการเต้นที่พัฒนาไม่หยุดแล้ว หลายคนนั้นก็ยังอดชมไม่ได้ว่าน้องเป่าเปาโตเป็นสาวแล้วจริงๆ ทั้งหน้าตาท่าทางและความมั่นใจที่ฉายแววศิลปินตัวน้อยแบบเต็มขั้น แถมดูขายาวตัวสูงขึ้นเยอะเลย เรียกได้ว่า แฮชแท็ก กลิ่นฝน challenge เวอร์ชันเจ๊เปาบางพลี สดใสจนอยากจะลุกขึ้นมาแดนตามกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียวค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ